เยอะแยะนะครับ มีแบบปลาหมึกย่างกุ้งย่างนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้เนาะเดี๋ยวผมไม่ดูนะเดวิดถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ สวัสดีเช้าๆนะครับ ที่เกือบเที่ยงแล้วนะครับ ที่กระบี่นะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมไปออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายที่ยิมนั่นเองนะครับ ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะครับ กินไข่นะเดวิดกินอะไรอ่ะของกินไข่นะ แล้วก็ขนมปังแค่นี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะครับ มาเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะ มาเดินสำรวจนะ เนี่ยครับ สวยมากเลยตรงนี้ I say it's pretty nice here.
Yes, very nice.
Look like เนี่ย เป็นบริเวณของโรงแรมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ครับ ก็ที่เดินมานี่คือเป็น ก็คือวันนี้คือพักผ่อนเต็มที่เลยไงครับ แล้วแบบพักผ่อนแล้วอยากเดินด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาครั้งก่อนปีที่แล้วก็ไม่ได้เดินนะ นี่ครับบริเวณของโรงแรมเนาะ Yeah, that's one, yes.
That's the barrier. There's a few people.
Swimming very early. Yes.
Oh, that's good.
It's adult pool.
That's good having an adult pool.
So yeah.
It's not very busy. And Thai people are like vampires. They don't come out during the day in the <laughs> sunlight.
เราก็ออกมาหาทางออกได้แล้วนะครับ <laughs> กว่าจะหาเจอเนาะเนี่ยครับ เกตเปิด6โมงถึง4ทุ่มนะเนี่ยครับครับของครับ นี่เลย
Thank you.
ว้าว
Oh, look, you can go to all those places.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ It's a tour.
Yeah, we did this one last time we were here, I think.
Yeah.
Four islands. I think we did this one last time.
Yeah, Four Island, yeah.
But I think it's less than that.
นั่นแหละเราก็ออกมาเดินมาจากฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้เนาะจากฝั่งที่เป็นโรงแรมนะครับ เดินมาฝั่งนี้แล้วก็คือเดินตรงนี้มันจะเป็นแบบส่วนของโรงแรมนะที่เขาแบบสงวนไว้ให้สำหรับลูกค้านะที่มาพักทางโน้นแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าวของพังงานะครับเนาะพังงาเบย์เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยเรือ ship อะที่เป็นขนส่งอะพวกแบบมีหินมีทรายอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เนาะเนี่ยครับ ก็เราเดินไปฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับ
Let's go down this way.
Yeah, you can walk under the tree if you don't want to get hot.
Yes, I think walking under the trees
ใช่ก็คือไป
good.
เดินรอบๆแถวเนี้ยบริเวณหาดเนาะตอนนี้ชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาแผนที่ชื่อมาก่อนนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลนะครับ เนี่ย hot <laughs> ร้อน ภาคใต้ร้อนจริง ๆ นะครับ แต่ทรายแถวเนี้ยคือชายหาดตอนนี้คือมันไม่ค่อยใสอ่ะ หินเยอะเป็นหินหยาบๆอ่ะ ถ้าเทียบกับภูเก็ต ถ้าเทียบกับ ป่าตองไม่ป่าตองคือแบบนิ่มมากเลยนะเหมือน powder เหมือนแป้งนะครับ เนอกแต่ตอนนี้เป็นหินหินอะ แต่น้ำใสไหมน้ำใสมากนะครับเห็นน้ำสีฟ้า สวยนะครับ ที่มองไปข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะยาวเล็ก เกาะยาวน้อยนะครับ เกาะยาวใหญ่ เกาะยาวน้อย นะครับ นี่เลยตรงนี้เนาะ ก็ได้ความรู้ใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้และเกาะแล้วก็คือภูเก็ตนะครับ ที่เราขับมาจากเมื่อวานนั่นเองเนาะ นี่ เมื่อวานฝนตกนะครับ เห็นไหมทรายมันจะเป็นแบบ เป็นเม็ดๆนะ สวัสดีครับ <laughs> เดินถ่ายคลิป <laughs> So make more.
What's this place called? At Rich.
Look. Wow.
Because they just said 1 to 4 people back there. These are breaking it down 1 to 2.
เดินมาประมาณสัก ผมคิดว่าประมาณ800 เมตรได้มั้งโลนึงนะครับเนาะตรงนี้ก็จะแบบมีร้านอาหารแยกหมดเลยนะครับ ร้านอาหารทะเล อาหารสเต็กนะครับซีฟู้ด เยอะแยะนะครับ มีแบบปลาหมึกย่างกุ้งย่างนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้เนาะเดี๋ยวผมไม่ดูนะเดวิดถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเรือเนาะนี่เรือจอดนะครับ เรือจอด เป็นแบบเรือจอดของกระบี่นะเดวิดตรงนี้นะ You like it?
It was interesting to walk down here.
Yeah. ใช่นะครับ
So if you want to stay longer, there's lots of places you could come and eat here.
Yeah. I think at least
Very short walk from the hotel.
2, 3 days. Okay.
หลังจากที่เราทั้งสองคนกลับมาจากชายหาดแล้วใช่ไหมผมก็นั่งตัดต่อคลิปอยู่นิดนึงนะเดวิดก็นั่งตอบอีเมลนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย2นะครับเดวิดมาว่ายน้ำก่อนนะตรงนี้ก็จะเป็นจากุซี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยที่มองออกไปก็จะเป็นสระน้ำที่ยาวมากนะครับฝั่งของเราก็จะเป็นฝั่ง private เนาะฝั่งส่วนตัวนะครับก็คือแบบ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมาไม่ได้นะครับเขาจะเขียนไว้เลยว่าprivate นะครับ do not entry เนาะ แล้วข้างหลังผมที่เห็นเดวิดนะที่มองออกไปฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องที่เราเคยมาพักนะครับ ที่เห็นไปฝั่งนู้นแล้วตรงนั้นก็มีครอบครัวเป็นครอบครัวคนไทยนั่นเองนะครับมาพัก แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแบบน้ำคืออุ่นมากเลยนะครับผมคิดว่าแบบ มันไม่ใช่แบบอุ่นธรรมดาอุ่นประมาณสัก30องศาประมาณนี้ครับ คือแบบ เราคิดว่าแช่น้ำให้มันเย็นๆใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ไงมันอุ่นมากนะครับแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ ก็แบบเวลาแบบร้อนๆเราก็แบบจุ่มตัวเข้าไปนะครับ เห็นไหมเอ่ยฝั่งนี้นะครับจะเป็นกึ่งกลางใช่ไหมแล้วมองไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้นี่เลย นี่ครับที่แบบว่าที่กั้นเนาะสำหรับprivate นั่นเองนะครับ แล้วก็แบบเราก็เดินลอดสะพานไปฝั่งโน้นนะครับทุกคน ก็คือช่วงที่เรามาเที่ยวเนี่ยก็คือแบบชาวต่างชาติเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คนไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ต่างชาติมากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เพราะว่าที่โซฟิเทลตรงนี้เขาเรียกว่าบอลลูนของโซฟิเทลอะบอลลูนลอยน้ำพวกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ teenager เนาะแล้วก็แบบเด็กประมาณสัก 10 ขวบ 7-8 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบทำกิจกรรมกันนะครับ มีแบบนี้เหมือนกันที่หัวหินก็มีนะครับน้องของโซฟิเทล ก็ มีแค่นี้ครับคลิปวันนี้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบาย